สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้เกิดพายุฝนนะคะ ตกหนักนะคะ ป้าอรก็เลิกงานแล้วนะคะ เลิกบ่ายสามโมงพ่อแม่พี่น้อง ไฟดับพ่อแม่พี่น้อง สังเกตเด้อน้ำหงมานะ ฝนตกแห้งแห้งพายุลม พัดละเล่นานาดเลย อยู่โรงงานแหม ไฟกระดับพอไฟ เฒ่าแก่เพิ่นก็เลยให้ เลิกบ่ายสามโมงพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดูย่าพานะคะ กำลังทำอะไรอยู่เนาะ
มกทงเดียว
เฮ็ดอีหยังอีก
คงหาให้ทงเดียวก็พอ
สิเฮ็ดจังใดกิน
คือให้หมก
โอ้สิมกหน่อไม้
โอ้
ถุงเดียวกับบักหลายหนึ่งแม่
ก็งานละเอาทงเดียว
มกหลายหลายมันบ่แซ่บ จะสิมกใส่หมูบ่ เดี๋ยวสิออกไปเอาใบตองมาให้ เดี๋ยวจะไปตัดใบตองมาให้ สามก้านพ่ออยู่บ่
อืม
เออ ส่วนหน่อไม้มกพ่อแม่พี่น้องหน่อไม้ถุง อ๋อต้มซะก่อนบ่นี่
เอากระต้มก่อนเลยเนาะ
เออเออเดี๋ยวข่อยไปดังไฟให้ก่อนสนะ
เครื่องอันปูนอยู่ข้างหลัง
เออเออเออเดี๋ยวจะไปดังไฟให้ก่อน
มันจะนั่งจนแห้งเบิดเอามาตัว
จังสิออกไปเอาใบตองให้เด้อเออ เอาผักเน่าดิเอาอยู่บ่มีอยู่บ่ โอ้มีแล้วเนาะ ขันบ่มีก็สิซอยมาให้ในสวนนั่นเยอะแยะเลย โกโดเคเดอยู่ยอดผักเน่าพ่ออยู่บ่ซ้ำนี่ พ่ออย่างเนาะ
อ๋อมันมีก็
เออ
ถ้ามากินเลยแหละเนาะมาลวกมาหยัง
หลายอยู่
อืมเดี๋ยวไว้มันเผาอีหยัง
อืมผักเน่า โอ้บ่ว่าแล้ว
อันนี้เด็ดมาจะให้ปนี่จอย
อืม
เอาไปเถอะแกงกระมก
อืมอืม หน่อไม้น่ะมกกิน แกงก็บ่ปานใดดอกมก
อืม
จังเป็นตากินแหน่
จังหวะแล้วมก
มกแล้วก็ใส่บาตรนำ ยามมื้อเช้าก็เอาใส่บาตร เดี๋ยวขอยไปดังไฟให้ก่อนเด้อ
ดังโลดไปต้ม
เออ ดังไฟต้มแล้วก็สิออกไปเอาอั่นใบตองมาให้
เอ๊ะมันยังกินได้จ้ะ
เอาข้าวแลงไปให้แม่ขาวน้ำมันพร้อม
เดี๋ยวจะมีปักเกียร
ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวออกไปดูนาก่อน ว่าฝนจะตกแรงไหมอยู่ที่นา เมื่อวานนี้ก็ตกนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ป้าอรไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าทำงานก็วันนี้ก็วันที่สามนะคะ วันที่สามก็เกิดพายุฝนนะคะ ตก ตกลงมานะคะ ไฟดับนะคะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ที่บ้านน้องแวงใต้นะคะ ไฟดับ เฒ่าแก่ก็เลยให้